ตกใจหมดเลยไม่ทราบความเคลื่อนไหวอดีตนักร้องดังนานแล้วรู้ข่าวอีกทีตอนท่านเสียชีวิต ย้อนเวลากลับไปเมื่อปี 2514 มีบทเพลงหนึ่งที่โด่งดังพรวดพราดขึ้นมาชนิดที่แจ้งเกิดสร้างชื่อให้นักร้องหน้าใหม่ในชั่วข้ามคืนพร้อมทั้งส่งให้ชื่อของนักแต่งเพลงผู้แต่งเพลงนี้ขึ้นชั้นเป็นนักแต่งแถวหน้าการันตีด้วยเพลงดังเต็มที่เพลงนี้เลยทีเดียวเพลงดังกล่าวนี้ก็คือเพลงรักต้องห้าม
ใหญ่พระพรหมนำฉันให้มาได้เจอ ผ่านพบเธอแต่ให้เธอมีเขาผูกพัน
แต่งคำร้องทำนองโดยครูวราวรเวชขับร้องต้นฉบับโดยรังสิยาบรรณกรว่ากันว่าเพลงรักต้องห้ามเป็นเพลงเดียวที่ดังนานมากดังตลอดปีวิทยุในสมัยนั้นเปิดทุกสถานีฟังกันทุกบ้านคงเป็นด้วยพลังของตัวเพลงซึ่งมีคำร้องทำนองโดนใจ
ช้ำอะไรเช่นนี้ รักคนมีเจ้าของ
บวกกับนักร้องที่ถ่ายทอดอารมณ์เพลงด้วยเสียงใสแกมเศร้ารังสิยาบรรณกรหรือรังสิยาบรรณากรมีชื่อจริงว่าจุไรทอง พิสิษฐบรรณกรมีชื่อเล่นว่าหญิงเกิดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2487 ที่ประตูน้ำเป็นบุตรคนโตในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 5 คนของคุณพ่อจิตกับคุณแม่ทองอยู่พิสิษฐบรรณกรเธอเข้าเรียนที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรพอจบออกมาก็มีงานสอนรำบ้างมีงานอื่นบ้างเคยประกวดความงามชนะเลิศได้ตำแหน่งขวัญใจกองทัพอากาศเมื่อเธออายุได้ 19 ปีหญิงจุไรทองได้ไปเรียนเสริมสวยกับอาจารย์ชาวญี่ปุ่นและชาวฝรั่งเศส 1 ปีเต็มๆจากนั้นก็ได้ไปช่วยงานพี่สาวซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนเสริมสวยจุดพลิกผันที่ทำให้หญิงจุไรทองพิสิษฐบรรณกรกลายมาเป็นนักร้องดังนั้นเป็นเรื่องบังเอิญประจวบเหมาะอาจเรียกว่าโชคช่วยหรือพูดแบบบ้านๆก็ต้องบอกว่าคนจะดังต้องมีเหตุมาให้ดังจนได้วันหนึ่งเธอกับเพื่อนๆได้ไปทานอาหารกลางวันที่ร้านไนท์คลับโดเรมีและเพื่อนๆก็ยุให้เธอขึ้นไปร้องเพลงโชว์บนเวทีเธอจึงวาดลวดลายจับไมค์ร้องเพลงไป2เพลงก็คือเพลงฝากหมอนและเพลงลาแล้วภูพิงพลันที่เธอร้องจบก็ได้รับเสียงปรบมือเกรียวกราวผู้ชมผู้ฟังในวันนั้นชื่นชมเธอเป็นอย่างมากและหนึ่งในบรรดาผู้ฟังในวันนั้นก็คือสุเทพวงศ์กำแหงนักร้องชื่อดังแห่งยุคแถมเวลานั้นยังเป็นหัวเรือใหญ่อยู่ที่ร้านโดเรมีอีกด้วยครูสุเทพจึงชักชวนให้เธอมาทำงานเป็นนักร้องประจำที่ร้านเสียเลยเธอก็ตอบตกลงทั้งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ลูกสาวมาเต้นกินรำกินอาจมีบางท่านสงสัยว่าไนท์คลับโดเรมีที่เธอไปทานข้าวทำไมถึงเปิดกลางวันขอแทรกข้อมูลเพื่อความเข้าใจเป็นเกร็ดเสริมนิดหนึ่งนะครับสมัยก่อนการเที่ยวกลางคืนก็คือการไปเต้นรำไปฟังเพลงที่ไนท์คลับซึ่งได้รับความนิยมมากที่ไนท์คลับจะมีเพลงบรรเลงโดยวงดนตรีมีนักร้องคอยขับกล่อมนักร้องดังๆจะถูกจ้างให้ไปร้องเพลงประจำตามไนท์คลับและมีบริการส สาวๆให้เป็นเพื่อนเต้นรำซึ่งเรียกกันว่า partner ฉะนั้นไนท์คลับจึงจะไม่อนุญาตให้เด็กและผู้หญิงที่มาคนเดียวเข้าแต่ว่าในตอนกลางวันไนท์คลับจะเปลี่ยนมาขายอาหารให้คนทั่วไปมาใช้บริการรวมทั้งเด็กๆและยังคงมีวงดนตรีและนักร้องคอยขับกล่อมแต่ไม่มีการเต้นรำเหมือนตอนกลางคืนเอาละมาเข้าเรื่องต่อกันเลยนะครับจากนั้นมาฝีมือการร้องเพลงของหญิงจุไรทองหรือรังสิยาบรรณกรก็ค่อยๆเติบโตขึ้นโดยมีครูสุรัตน์พุกเวศและครูสุเทพวงศ์กำแหงช่วยกันฝึกฝนการร้องเพลงเพิ่มเติมให้เธอในปี 2513 คุณหมอวราวรเวชนักแต่งเพลงฝีมือดีได้เห็นรังสิยาร้องเพลงในรายการทีวีรายการหนึ่งเกิดติดใจชื่นชอบเสียงเธอเป็นอย่างมากจึงมาตามตัวเธอถึงไนท์คลับและชักชวนให้รังสิยาไปร่วมขับร้องเพลงในอัลบั้มรวมศิลปินซึ่งทุกเพลงเป็นผลงานการประพันธ์ของหมอวราวรเวชทั้งหมดในอัลบั้มนั้นมีศิลปินเพลงคนดังร่วมงานมากมายเช่นสุเทพวงศ์กำแหงรวงทองทองลั่นทมธานินทร์อินทรเทพเป็นต้นและเพลงที่รังสิยาได้ขับร้องก็คือเพลงรักต้องห้ามซึ่งกลายเป็นเพลงดังอันลือลั่นนั่นเองรังสิยาบรรณกรนักร้องเจ้าของเสียงเพลงรักต้องห้ามแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในปี 2514 เพลงรักต้องห้ามเป็นเพลงเดียวที่ดังนานมากดังตลอดทั้งปีวิทยุเปิดทุกสถานีฟังกันทั่วบ้านทั่วเมืองและยังคงความเป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้ผลงานเพลงอื่นๆที่โดดเด่นที่รังสิยาบรรณกรบันทึกเสียงไว้ในเวลาต่อมาก็เช่นเพลงฉันไปค้างคืนที่ไหนไม่ได้ข้าวคอยเคียวผิดหรือที่ฉันรักคุณบางน้ำเปรี้ยวคนใจง่ายเป็นต้นในช่วงหลังหลายปีมานี้แฟนเพลงอาจไม่ค่อยทราบความเคลื่อนไหวของอดีตนักร้องดังท่านนี้นักจนกระทั่งเมื่อหลังสงกรานต์ปี 2565 ที่ผ่านมาก็มีข่าวว่ารังสิยาบรรณกรได้เสียชีวิตด้วยสาเหตุจากโรคมะเร็งตับเมื่อคืนวันที่ 25 เมษายน ปี 2565 ท่านจากไปอย่างสงบในวัย 78 ปีมีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน ถึง 29 เมษายน ปี 2565 ณ ศาลา 5 วัดเสมียนนารี เขตจตุจักรกรุงเทพและมีพิธีฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ 30 เมษายน ปี 2565 เวลา 13 นาฬิกา ณ เมรุวัดเสมียนนารี Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและรูปภาพจากเพจดาราภาพยนตร์และเพจไทยมูฟวี่โปสเตอร์ขอบคุณมากครับ
ช้ำอะไรเช่นนี้ รักคนมีเจ้าของ จำเธอแน่ประคองใจอยากหวานแต่ตาคอยมองทั้งที่จ้องแล้วต้องหวั่นใจ ใหญ่พระพรหมแกล้งฉันให้มาใกล้เธอ